สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของการเลี้ยงกิ่งแขนงใน ของทุเรียนนะครับ นี่ครับผมจะเลี้ยงกิ่งแขนงในนะครับ ทำไมถึงต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงช่วงไหนเวลาไหนนะครับ ผมก็จะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะ ในเขตพื้นที่ร้อนก็คือเขตพื้นที่อีสาน ที่ผมปลูกก็คือเขตพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับก่อนจะเข้าสู่ฤดูฝน ใบทุเรียนก็จะมีปัญหานะครับช่วงที่มีอากาศร้อนอาจจะมีปัญหาบางต้นนะครับ ใบจะเล็ก ใบจะเล็กแล้วก็จะมีอาการเหมือนกับซันเบิร์นก็คือใบไหม้นะครับจากสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ ก็จะพยายามเลี้ยงกิ่งแขนงนะครับช่วงที่มีอากาศร้อนก็จะพยายามปล่อย ปล่อยเพื่อ ปล่อยเพื่อที่จะให้กิ่งแขนงใน ช่วย ช่วยปรุงอาหารสังเคราะห์แสงช่วยกิ่งใบ ใบที่มันเล็กนะครับ ช่วงร้อนนะครับ ใบจะเล็ก ใบจะน้อยนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นที่มีใบที่เยอะที่หนา ก็จะตัดออกตามปกตินะครับกิ่งแขนงในนะครับ ต้นที่มีใบเยอะนะครับ ก็จะตัดกิ่งแขนงในออก ส่วนต้นที่มีใบน้อย ก็จะเลี้ยงนะครับจะเลี้ยงไว้ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับ ปรับใช้นะครับปรับใช้ในสวนที่มีอากาศร้อนนะครับ ผมก็จะมีวิธีการปรับใช้แบบนี้นะครับ มันก็เป็นวิธีการทำของแต่ละที่นะครับ เพื่อที่จะให้ทุเรียนอยู่รอดนะครับ นี่ครับตอนนี้ใบเริ่มเยอะนะครับพอเข้าหน้าฝน อุณหภูมิเริ่มลด จากที่ร้อนมันก็จะเป็นอุณหภูมิที่ที่ดีนะครับ อุณหภูมิที่อยู่ได้นะครับ ทุเรียนเนี่ยผมเคยทำคลิปไปนะครับว่าอุณหภูมิถ้าเกินสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยที่ภาคอีสานเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ถ้าสูงขึ้นไปติดต่อกันหลายๆวันนานๆเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ นี่ครับปรับใช้นะครับ ดูกิ่งแขนงในนะครับที่ผมเลี้ยงมานะครับ นี่ครับ ดูเยอะเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวก็ตัดออกนะครับ อพอมีแสงแดด ผมก็จะเริ่มมาตัดออกนะครับอตอนนี้ก็ปล่อยใบอ่อนเนี่ย ปล่อยให้กลางออกมานะครับใบอ่อนพวกนี้นะครับนี่นะครับนี่ นี่ยังมีอาการใบ ใบเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงเลี้ยงลำต้นใบทุเรียนมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นใบอ่อนเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับเลี้ยงกิ่งแขนงนะครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับสองต้นนี้อายุ สามสิบเจ็ดเดือนนะครับหรือว่าสามปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ใบน้อยนะครับ แต่ก่อนใบเล็กใบน้อยนะครับช่วงหน้าร้อน อตอนนี้ก็ออกเป็นใบออกมานะครับนี่ครับ นี่ เป็นใบอ่อนนะครับ เริ่มกลางใบอ่อนเริ่มกลางแล้วนะครับ เป็นใบที่โตนะครับเป็นใบที่โต นี่ครับเริ่มโตขึ้น ดูกิ่งแขนงในนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ นี่ นี่ครับ แสงแดดส่องลงมา กิ่งแขนงในพวกนี้ก็จะช่วย ช่วยปรุงอาหาร ช่วยสังเคราะห์แสง ให้กับลำต้นเขานะครับเลี้ยงลำต้น นี่ครับ เป็นใบอ่อนทั้งนั้นนะครับ นี่ ครับ ต่อไปใบพวกนี้มันก็จะโตนะครับใบก็จะโตเพราะว่าเป็นใบที่ ที่สวยนะครับ เป็นใบดาบที่สวย เหยียดตรงนะครับ ไม่มีปัญหาของ พวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ การเลี้ยงกิ่งแขนงนะครับมันจะช่วยได้นะครับ ช่วยได้ มันอาจจะไม่เหมือนภาคอื่นนะครับภาคที่เขามีความชื้นสัมผัสในอากาศดีๆ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ อุณหภูมิเขามันจะดี ส่วนที่ภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ช่วง เดือนพฤษภามิถุนาก็ยังร้อนอยู่นะครับ จนมาถึงกรกฎาคมเนี่ยก็ยังร้อนนะครับร้อนมากๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาติดตามดูกันตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงกิ่งแขนงทุเรียนที่ปลูกในเขตพื้นที่ร้อน ทางอีสานนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ